พวกเราได้ชื่อว่า ได้ลงเรือลำเดียวกัน หมายความว่าเราได้ มีศรัทธา ยินดีปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนกันหมดเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะ ก็ให้พากันตั้งใจ ปฏิบัติไป ให้เต็มความสามารถของตน ธรรมดาคนเรานี่ถ้าหากว่า ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ จะเป็นคนดีไม่ได้เลย แม้แต่ดีอย่างโลกโลกอย่างธรรมดานี้ก็ดีไม่ได้เลย อันนี้ คนเลวต่างๆคนชั่วต่างๆหมดนั้น ล้วนแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทั้งนั้นแหละ เช่นอย่างความเป็นนักเลงเจ้าชู้อย่างนี้นะ เป็นผู้มักมากในกาม พระองค์เจ้าก็ว่าเป็นหนทางความฉิบหายนี่ อันนั้นผู้ใดแสดงตนเป็นคนเจ้าชู้ มันก็ไม่มีทางเจริญรุ่งเรืองได้เลยในชีวิต อ้าวบางคนก็ บำเพ็ญตนเป็นนักเลงสุรา ชอบดื่มของมึนเมา ให้โทษ ติดงอมแงมไม่ได้ดื่มก็อยู่ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นคนชั่ว เป็นคนไม่มีสติปัญญาอะไรเลยบัดนี้ สมกับที่โทษของการดื่มสุรา ข้อสุดท้ายนั้นทอนกำลังปัญญาพันว่า มันถูกต้องเลย คนเมาจัดๆนี้ไม่มีปัญญาอะไรเลย <coughs> เส้นประสาทของหัวใจหมดนั่นนะ ทำให้เสื่อมคุณภาพไปเลย <coughs> ผู้ใดบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเล่นการพนัน ก็ทำตัวให้เป็นคนชั่วคนเลวไป ตั้งตัวให้เป็นคนดีไม่ได้เลย นี่หมายถึงว่าผู้ที่กลับจิตไม่ได้เลยนั่นนะ พอใจแต่ในการเล่นการพนันขันต่อ อย่างนี้ เมื่อเล่นไปแล้วมันเสียเงินก็เสียใจ ต้องขวนขวายหาเงิน มาได้สักก้อนหนึ่งแล้วเอาไปเล่นอีก หวังว่าจะ ชักทุนคืนมาให้มันได้ เอาไปมาก็ล้มลงไป ไม่มีทางจะงอกเงยได้เลย นี่ให้สังเกตดู คนที่ไม่ได้ปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ มีแต่เป็นคนเลวทั้งนั้นเลย ดังนั้นเราต้องรู้จักสังเกต ให้ดี ท่านผู้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ จะเป็นคฤหัสถ์ก็ดีเป็นนักบวชก็ดี ก็เป็นคนดี อันนี้ เป็นคฤหัสถ์ก็ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ดี ตั้งตัวให้เป็นหลักเป็นแหล่ง ให้ลูกหลาน ได้พึ่งพาอาศัย นั่น แล้วก็ได้ทนุบำรุงวัดวาศาสนาด้วย คนที่บำรุงวัดวาศาสนาอยู่ ทุกวันนี้ก็ล้วนจะเป็นคนมีหลักฐานทั้งนั้นแหละ มีอาชีพเป็นหลักแหล่งมีรายได้ ไม่ฝืดเคือง ก็จึงได้เกียรติมาบำรุงวัดวาศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้ นี่คนเหล่านั้น ไม่ชอบบำเพ็ญบำเพ็ญตนเป็นเจ้าชู้ ไม่ชอบดื่มสุรา ไม่ชอบเล่นการพนัน ไม่ชอบคบคนชั่วเป็นมิตร มีแต่คบนักปราชญ์บัณฑิต เป็นเพื่อน เป็นครูเป็นอาจารย์ ดังนั้นคนเรามันจึงได้มีโอกาส ได้สร้างบุญบารมี ให้แก่กล้าขึ้นในตน ถ้าไป ล่วงเกินคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างว่านั้น มันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างบุญบารมีเลย ชีวิตเกิดมาทั้งชาติ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เนี่ยที่ท่านเรียกว่ามันเป็นหมันนะชีวิต อย่าไปทำชีวิตให้เป็นหมันนะ เพื่อหมายความอย่างว่ามานี่นะ เป็นหมันคือหมายความว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญกุศลคุณงามความดี ให้แก่ตนของตนนี่นะ มีแต่ไปทำความชั่วเงี้ย มันก็ทำตัวให้เป็นหมันนะ เพราะไม่มีผลดีอะไรต่อ ตนเองทั้งในปัจจุบัน และในเบื้องหน้าต่อไป ไม่มีหวังที่จะได้รับความสุขอะไรเลย เพราะว่าไม่ได้ทำความดีอะไรไว้ ดังนั้นผู้ที่ มีศรัทธาแรงกล้า ได้เอาตัวเข้ามาบวชเป็นชีเป็นขาวบ้างเป็นพระภิกษุสามเณรบ้าง หมู่นี้นะ ควรจะรู้ตัว ว่าเรามีศรัทธาแรงกล้า พอสมควรทีเดียวถึงได้มาบวช เมื่อมาบวชมาแล้วอย่างนี้ก็ต้อง ตั้งใจทำความเพียร พยายามละกิเลสออกจากจิตใจให้มันได้ ให้สมกับว่าเรามีศรัทธาแรงกล้า ให้สมกับว่าเราเห็นโทษ ภายในการครองเรือน มันยุ่งเหยิง มันลำบากมาก <coughs> หาเท่าไรก็ไม่ เต็มไม่พอสักที ทำการงานไป หาไปจนเฒ่าจนแก่จนทำไม่ได้ มันก็ยังไม่พอเลย ไม่พออะไร ไม่พอแก่ความอยากในจิตใจ เมื่อมี หมื่นหนึ่งแล้วก็อยากมีแสน ท่านมีแสนแล้วก็อยากมีล้านขึ้นไปอย่างนี้นะ นี่แหละจึงเรียกว่า ทำการทำงานไปจนเฒ่าจนแก่ก็ยังไม่อิ่ม ในสิ่งที่ต้องการปรารถนาเลย ผู้มีปัญญาบารมีเข้าไปนะ มาพิจารณาเห็นว่า ความอยากไม่มีสถานี ไม่มีขอบเขต ถ้าไม่สกัดกั้นมันเสียแล้ว มันก็จะ ท่วมท้นจิตใจนี่ ให้ใจนี่มันล่องลอยไปตามกระแสของตัณหา อันนั้นแหละไม่มีที่สิ้นสุดเลย อ่ามันจูงไปทำบาปก็ไปกับมัน อันนี้มันจูงให้ไป ทำอะไรต้องไปตามอำนาจของความอยาก ของตัณหานั้น นี่ บางทีมันก็จูงให้ไปทำความดี ไปก็ทำดีไป อันนี้แหละเพราะฉะนั้นจึงอยาก ตักเตือนพุทธบริษัททั้งหลาย โดยว่าเมื่อเรามีบุญรู้ว่าเรามีบุญกุศลติดตามมา เรามีบุญเป็นทุนเป็นรอนอย่างนี้แล้วนะ ก็ขอให้ทำความดีนั่นส่วนเดียว อย่าไปทำความชั่วก็แล้วกัน เพราะเหตุว่าชีวิตที่มันลุ่มลุ่มดอนดอนมาในสงสารนี่ แต่แต่ชาติก่อนโน้นมันก็ทำทั้งดีทำทั้งชั่ว ควบคู่กันมา ผลมันก็ได้รับทั้งสองอย่างอย่างนั้นนะ มาในชาตินี้นะ บางคราวก็เป็นสุขบางคราวก็เป็นทุกข์ไป เช่นนี้แล้ว จะคิดว่ายังไงบ้านี้ คิดว่าพอแล้วหรือชีวิตที่เป็นอยู่อย่างนั้นนะ เอาถ้าพูดได้ว่าพอแล้วก็แล้วไป ถ้าสำหรับผู้มีปัญญาแล้วเพื่อนจะ ไม่พอใจเท่านั้นเลย ผู้มีปัญญาแล้วต้องการให้มีความสุขสม่ำเสมอไป ไม่อยากให้มันมี ทุกข์อันเกิดจากวิบากกรรมต่างๆตามมาสนองเอาให้ เป็นทุกข์เดือดร้อนนะ นี่ผู้มีปัญญาทั้งหลายเพื่อนไม่ต้องการอย่างนั้นเลย เหตุอย่างนั้นจึงได้เพียรพยายามละกรรมมันชั่ว ออกจากกายวาจาใจเรื่อยไป เพื่อไม่ให้มีบาปเข้ามาแทรกแซง แต่คนขาดปัญญาแล้วนี่สิมันลำบาก มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นทางที่จะละบาป ละกรรมชั่วเหล่านั้น มองไปไหนก็มีแต่ทางตันหมดเลย คนขาดปัญญาเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคนเรามันถึงยอม ยอมรับเอาบาปนั้นไป บาปก็จำเป็น ทำยังไงได้มันหลีกเลี่ยงไม่พ้น ก็หลงนั้นแหละคนส่วนมากนะ คนผู้ขาดปัญญานะ ถ้าผู้มีปัญญาแล้วท่านจะไม่ยอมอย่างนั้นเลย อ้าวเราต้องพยายามละมันให้ได้บาปนี่นะ อย่างนี้ วันนี้ยังละไม่ได้วันหน้าต้องละให้ได้ มันตั้งกติกากับตัวเองไปเรื่อยอย่างนี้ เพียรพยายามละมันอยู่นั่นมัน ไปมามันก็เลยไม่เหลือวิสัยนะ มันก็ละได้ มันเป็นอย่างนั้น มันก็อยู่ที่ความเพียรนั่นสิ แม้กิเลสอย่างอื่นก็เหมือนกันนะ มันอยู่ที่ความเพียรความพยายาม ถ้าหากว่าบุคคลขาดความเพียรแล้ว ไม่มีทางหรอก ที่มันจะละกิเลสตัณหาได้นะ <coughs> แม้ว่า จะไปแสวงหาอยู่ที่สงบสงัดอย่างไร ก็ตามนะ มันสงบแต่ภายนอกสิบัดนี้ แต่ภายในจิตใจไม่สงบอย่างนี้นะ มันก็ไม่ได้ผลอะไรเลย เมื่อไปอาศัยอยู่ในที่สงบสงัด แล้วอย่างนี้มันต้องต้องทำจิตให้สงบไปตามธรรมชาติด้วย นั่นมันถึงได้ผลนะ นี่แหละจิตใจนี่ ถ้าหากว่าเราไม่ภาคเพียรพยายามสำรวมระวัง ไม่พยายาม รักษา จิตให้ชื่นชมยินดีอยู่กับบุญกับคุณแล้วนะ มันไปไม่รอดจริงๆมันย่อมหมุนไปหา ทางแห่งความทุกข์นั่นแหละ ถ้าขาดความเพียร สกัดกั้นจิตใจนี่แล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม อย่าไปท้อไปถอยกัน ต้องรู้ว่าเรามีกิเลสอะไรอยู่ในใจ ไม่มีใครรู้ให้ตนได้ นอกจากตัวของตัวเท่านั้นเนี่ย รู้ ตัวของตัวเองได้ รู้ว่าตนมีกิเลส น้อยมากเพียงใดอยู่ในหัวใจนี่ ก็รู้ทั้งนั้นแหละรู้ตัวเองได้เลย มันเป็นงั้น จะไปให้คนอื่นรู้ให้นะไม่ได้นะไม่ได้ ต้องตนเองแหละรู้ตัวเอง เมื่อรู้ว่าตนนั้นยังมีกิเลสอย่างนี้อยู่ กิเลสอย่างนี้ยังมารบกวนจิตใจอยู่อย่างนี้นะ ก็อย่าไปปล่อยให้มันรบกวนจิตอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปสิ เพียรเพ่งพินิจพิจารณา ละมันไปถอนมันไปเรื่อยๆหาอุบายสอนจิตเข้าไป สอนจิตให้มันเห็นโทษให้มันเบื่อหน่ายต่อกิเลสต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจนั้น ถ้ามันไม่เบื่อแล้วมันไม่ละเนี่ย ใจนี่นะ มันไม่ละดอกกิเลสนะ มันชอบใจมันแล้ว ไม่เบื่อมัน มันก็สะสมให้มากๆขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้น ผู้ที่จะละกิเลสได้มันต้องเห็นโทษของกิเลสต้องเบื่อ ต้องเบื่อจิตใจที่ อยู่ด้วยกิเลสตัณหานั้น มันมีแต่ภัยอันตรายทั้งนั้นเลย มันไม่ได้เป็นคุณเป็นประโยชน์อะไรอ่ะ ไปบังคับให้คนไปทำการทำงาน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แดดเผา ร่างกายจนเหี้ยมเกรียมไปก็มี ทำการการงาน อยู่กลางแดดตรงนี้ หรือว่าไปถากไม้เลื่อยไม้ อะไรพวกนี้มันล้วนตั้งแต่ การงานที่ เป็นภาระอันหนัก ทำให้คนเรานั้น ได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผู้ไม่รู้แล้ว ผู้ไม่รู้จักทางออกจากทุกข์แล้ว แม้จะได้รับ ทุกข์อย่างไรอย่างไรมันก็ยอมรับเอา ยอมให้เป็นทุกข์ไปอย่างนั้นแหละเพราะมันชอบใจ ชีวิตความเป็นอยู่อย่างนั้น อย่างนี้แหละ ดังนั้นจึงว่า พระพุทธเจ้าจึงได้ทรง ตรัสไว้ในติลักขณสูตรนะ ว่าสัพเบสังขาราอนิจจาติยะดาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพบินดติดุเคเอสะมะโกวิสุทธิยาเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ผู้มีปัญญาทั้งหลายมาพิจารณาเห็น สังขารทั้งหลายทั้งปวง ก็เป็นของไม่เที่ยง อยู่บ่อยๆแล้วอย่างนี้มันก็ย่อมเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา เมื่อเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดี จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เป็นอันได้บรรลุธรรมวิเศษคือพระนิพพานได้ ก็เพราะใช้ปัญญาพิจารณาเห็น สังขารนามรูปนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มีความแปรปรวนแตกดับเป็นธรรมดา จนว่าจิตเห็นตามปัญญาแล้วมันก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในของที่ไม่เที่ยงนั่นแหละ ถ้าหากว่ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่มีปัญหายุ่งยากอะไรเลย แต่นี่มันไม่เที่ยงอะไรอะไรมีความเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งนั้นก็แปรปรวนแตกดับไปไม่มีเหลือ ต่างแต่ช้าและเร็วกว่ากันเท่านั้นเอง เมื่อเพ่งพิจารณา ดูอย่างนี้แล้วมันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้ว เบื่อหน่ายลามปามไปถึง ราคะตัณหาโน่น ความรักความใคร่อันหมดนี้นะ มันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์ ไม่ใช่เป็นของดีวิเศษอะไรอ่ะ ดังนั้นนะ เมื่อผู้ใดบรรเทากิเลสอันนี้ลงได้แล้ว ต้องพยายามรักษาจิตตัวเองไว้ให้มันได้ อย่าให้มันหวนกลับไปหากิเลสของเก่า มันต้อง รักษาไว้ให้ดี เมื่อรักษาสมาธิจิตได้ เช่นนี้นะ จิตก็ไม่เสื่อมจากบุญจากคุณเลย กิเลสก็แทรกแซงมาไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ผู้ที่ ย่อหย่อนในทางปฏิบัติ ก็เพราะเหตุว่าไม่ ไม่เห็นแจ้งในแนวทางปฏิบัตินั้น ว่ามันจะเป็นทางพ้นทุกข์ได้ ไม่คิดไม่เห็นหมายความว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ยอมปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า ผู้ใดปฏิบัติตามนะ มันก็เห็นผลขึ้นมาด้วยตนเอง อย่างท่านทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัติมานมนานหมดนั้น ท่านก็มีความมั่นใจ ในการประพฤติพรหมจรรย์ของตน เพราะท่านมั่นใจนั่นแหละท่านจึงอยู่ในพรหมจรรย์นั้นไป จนตลอดชีวิตชีวา อันญาติโยมบางหมู่นะ แม้อยู่ไกลข้ามน้ำข้ามทะเลก็ยังไป เพราะด้วยความเชื่อความเลื่อมใสนั่นเอง มันเป็นอย่างนี้ เมื่อความเชื่อความเลื่อมใสเกิดขึ้นมีขึ้นแล้ว ใจก็เบิกบานผ่องใส ใจก็ ไม่มัวหมอง แล้วก็ไม่กลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องอะไรทั้งหมด ใจนี้รู้สึกสม่ำเสมอ ไป มองดูอะไรก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปอยู่อย่างนั้น ไม่ได้มองติดอยู่เพียงแค่สมมุติบัญญัติเท่านั้น มองเลยสมมุติบัญญัติไป ก็มองเลยเลย ก็สมมุติกัน ก็มาสมมุติเอาของไม่เที่ยงนี่ มาติดต่อสังคมกันนะอันนี้ นี่ผู้มีปัญญาเนี่ย เพ่งพิจารณาดูแล้วไม่มีแก่นสารอะไรเลย มันก็คลายความยึดความถือลง เมื่อมันรู้ชัดอย่างนี้นะมันก็ไม่ถือมั่นในกายอันนี้ว่าเป็นตัวตนเราเขา อะไรเลย ก็ตั้งใจ ทำบุญทำกุศลทำความดีไปเรื่อยๆอบรมอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นไปพร้อมกันเลย เพราะเมื่ออินทรีย์ไม่แก่กล้าแล้วแม้นจะพิจารณาเห็น ขันธ์ห้านี่ตามเป็นจริงอย่างไรมันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ขอให้เข้าใจ เพราะบุญบารมีไม่ใช่ว่า ทำวันนี้พรุ่งนี้แล้วมันจะเต็มเอาเลยทีเดียว เหมือนอย่างตักน้ำใส่ไอใส่ ใส่โอ่งใส่ไหอย่างนี้นี่ มัน มันอันนี้มันมันมีช่องว่างจำกัด ตักไปตักไปหน่อยหนึ่งมันก็เต็มได้ผมเต็มมันก็ล้นนะ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย เมื่อบุคคลผู้ บำเพ็ญเพียรภาวนาไป ไม่ท้อไม่ถอย เพ่งพิจารณา ไตรลักษณ์ ให้บังเกิดขึ้นในใจบ่อยๆเข้าไป เพ่งพิจารณา ให้เห็นว่า ธรรมชาติ ที่มันมีเกิดขึ้นแล้ว มันมีความแปรปรวนแตกดับไป ธรรมชาติเหล่านั้น มันก็นับแต่ร่างกายเนี่ยออกไปหาสิ่งภายนอกนู่น อย่างนี้นะ เมื่อเราเพ่งพิจารณาเห็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนี้ จิตใจมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสของโลกนั้น ไม่ยอมตกเป็นทาสของตัณหา อันตัณหานั้นไม่ใช่ว่าละมันไม่ได้บ่นี่ นั่นแหละบุคคลสามารถละได้ ว่าแต่ขอให้เบื่อหน่ายมันก็แล้วกัน ขอให้เบื่อหน่ายก็แล้วกัน แต่ถ้าไม่เบื่อหน่ายแล้วอะไรอะไรก็ละมันไม่ได้เลย นี่ขอให้เข้าใจกัน ดังนั้นนะ อะไรก็สู้ความเพียรเพ่งพินิจเข้ามาในจิตใจนี่ไม่ได้ มาดูกายดูใจนี่ให้มันแจ่มแจ้งขึ้นด้วยปัญญา ดูก็ดูให้เห็นในลักษณะสาม อย่างว่านั่นแหละอย่าไปดูเฉยๆมันมีลักษณะสามประการ ประกอบอยู่ด้วยหมด รูปก็ดีนามก็ดี นอกรูปนอกนามอันนี้ออกไปก็ดี มีความไม่เที่ยงเป็นลักษณะมีความทุกข์ทนยากลำบากเป็นลักษณะ นี่มีความไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเป็นลักษณะอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปพิจารณาให้มัน เห็นผิดไปจาก ความเป็นจริงดังกล่าวมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้